สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ มื้อนี้ตอนแลงเราก็ได้ออกมาเลาะงานที่ลานพญานาคแล้ว มื้อวานนี้เราบ่ได้เลาะเนาะพอดีแล้วงานบวงสรวงตอนกำลังจะกลับบ้านฝนตกพี่น้องป๊าดโตคนก็น่าจะพากันหลั่งกลับบ้านเบิดเลยวานนี้ แล้วมื้อนี้ฝนก็ตกคือกันที่แรกก็โอ้ยสาวสุกนะจนจังไห้พี่น้องยันบ่ได้มาเลาะงานเนาะ เพราะว่าฝนตกหว่าง 4-5 โมงแลงน่ะแฮงแท้แฮงว่าเป็นชั่วโมงเลย คิดว่าสิบ่เซาแล้ว ว่าแล้วสักพักเนาะพี่น้อง6-7 โมงเพิ่นเซาตอนนี้คนก็กำลังพากันหลั่งไหลมาเลาะงานบักหลายๆพี่น้องไปเลาะงานนำกัน ย่างมาเห็นไฟแสงสีเลยพี่น้องเพิ่นประดับประดาอยู่นี่ เป็นทางเข้าไปเลาะเนาะโชคดีมื้อนี้เราได้จอดรถมอเตอร์ไซค์ไกลงานเลยพี่น้อง มันจะมีโซนกลางเพิ่นให้จอดเนาะเราก็บ่ได้ย่างไกลแต่เก่าเราย่างไกลแท้ไกลว่าเอ้ยมีจนเมื่อย
ขอแค่ผู้ชายสั่งรสชาติ
คักเนาะเอ้ยมีมาเบิ่งร้านเพิ่น เพิ่นขายยำ
ทำให้หมดค่ะขอให้เป็นผู้ชายผู้หญิงด้วยนะคะ
อ๋อยำหอยนางรม เป็นตาแซ่บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางรมที่สวยที่สุดในงานสักการะนี้
โอ้ <laughs> เป็นตาแซ่บขนาดเลยมี สุดละ100 บาทมาเบิ่งเครื่องยำเพิ่น หอมขนาดเลย ต้นกฐินก็งามๆเห็น
หัวหน้า
แล้วน้ำลายไหลเลย
ขอบพระคุณมากค่ะขออภัยที่ให้รอนานค่ะ
<laughs> อันนี้เอ้ยมีจะมาเบิ่งปลาหมึกสายสดๆ
ปลาหมึกสดขนาด
อันนี้คือย่างหรือลวกเอาลวกคนลวกให้ เอ้ยมี ออกมาเนาะมื้อแรกนี้กระเพาะปลาว่ะ ขนาดเลาะเข้ามา2-3ร้านยังน้ำลายไหลเลยพี่น้องมีแต่แนวเป็นตาแซ่บสดๆเลย เห็นกระเพาะปลาก็ยังแบบรู้จักสดฮ้อนๆ
<laughs>
เพราะว่าปกติเรามาเลาะงานสิบ่มีกระเพาะปลาเนาะ โอ้ของดองมี
อุ้ยของดอง หอมขนาดเลย ป้าพี่น้อง
หิวบ่มี
น่ากินเนาะอันนี้ฮะมาล่า
โอ้หม่าล่า
อืม
ไม้จักบาทจ้ะ
10 บาท
ไม้จักบาท
ให้น้องซุปอะไรซิมเบิ่งดู
ผลไม้บ่ผลไม้เนาะ กินจับกินผลไม้เลย หม่าล่าเออมีเพิ่นอยาก
น่าอร่อยเนาะ น่าอร่อยอ่ะ
ทิชชู่หยิบได้นะคะ
ขอบคุณได้ เดี๋ยวจะเปื้อน เอ้ยมี ผลไม้ซิมไปเลยหมีเพิ่นอยากมาลาอยู่แล้ว
โอเค ให้น้องซุปชิมพี่น้อง
ได้เลยนะคะ10 บาทราคาเดียวเลยจ้า
อืม แซ่บ
จะบอกหอม
กิน
กลิ่นหอมยั่วยวนพี่น้องเลยจนอดใจบ่อยู่
เอ้ยหมีเพิ่นมักอยู่แล้วปิ้งจีนเพิ่นเห็นมาลาเพิ่นตาโต หุ่นคักไหม
บอก
มึงอะไร อ๋อขนมปังเลยหมี
ตากล้องก็กินเด้อพี่น้อง
ขนมปัง มาไว้ใส่ละ5 ชิ้น 100ไว้ประจำ 4 ชิ้น 100 โอ้ขึ้นราคาแล้วเคยมาซื้อตอนนั้น5 ชิ้น 100มันยัง ขึ้นราคาแล้ว
เข้ามายังบ่ฮอดใส่พี่น้องเอ้ยติดกับดักแล้ว
ตอนนี้เพิ่นขึ้นราคาแล้ว ตอนนั้นเราเคยมาซื้องานออกพรรษา5 ชิ้น 100เพิ่นว่า กินจนติดใจพี่น้องเจอทุกครั้ง ต้องได้ซื้อ4 ชิ้น 100
ไม่รู้ทิ้งไหนเนี่ย
ต้องหาถังขยะก่อน มันแคบเนาะเนื้อเสือฮ้องไห้ป่ะจ๊ะ
แซ่บแม่น โอ้โห
ยังบอก ไม่มีพยังโมหิว
ชาเขียววิปครีม <laughs> โกโก้วิปครีม
แต่เซฟขนาดเลย อันนั้น โอริโอ มะพร้าวนมสด สตรอเบอรี่ มันมี ซิมตัวอะไรเนาะ เพิ่มราคาเหรอจ๊ะ ราคาเดียวกัน โอ้ไม่ใส่ก็ได้จ้ะ หวานมันแซ่บ แต่ว่านี้เนื้อบ่ละเอียดซ้ำอยู่พุ่นแต่ว่าความแซ่บก็สูสีกัน
พี่น้องอันนี้
อยากบอก
พี่น้องน้องซุปเพิ่นมักได้นี่ค่ะ ปลาหวานนี่ ไปงานออกพรรษาเท่าใดซื้อเท่านั้น
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เลย
ทอดนกกระทา ชุดละ50 บาท
ก่อนได้เลยจ้าใหม่ๆเลยครับ
แต่แนวเป็นตาแซ่บเป็นตาซื้อเนาะ แต่เงินเฮาบ่หลายซื้อแต่ของที่เฮาจะกินเลยซะ
เนาะ รู้สึกคืออั่น รู้สึกคือมีแต่แนวเป็นตาแซ่บ
ร้อนๆเลยค่ะ
ป๊าดพี่น้องเอ้ยหอมขนาดเลย หอมมาก หอมเนาะเย้ายวน
ไปไหนดีคะ
ชิมไหม
60 กับ 100ค่ะ แล้วก็100แยกค่ะ
ชิมบ่
อดใจไว้
อดใจไว้ก่อนเพราะว่าเรายังเลาะบ่ทั่วเลยพี่น้อง
จากนครศรีธรรมราชจ้า
งามขนาดเนาะ
อืม
ที่สยามฝากขนมหวานเลยนะครับ
เดี๋ยวซื้อมาฝากแม่เลยเนาะ เอาไว้เป็นลูกครับเนาะ
อร่อยนะครับชิมดูได้นะ
100 บาท
จากนครศรีธรรมราชจ้า เนี่ยชิมดูได้เลยหยิบชิมได้เลย
ซิมเลยล่ะซิมมึงเนาะค่ะ
กินน้ำหวานมาจะเพี้ยนนิดนึง กินน้ำหวานมันจะเพี้ยนนิดนึงมันจะตัดกัน
อ๋อ กินของหวานมันจะเปรี้ยว
ใช่มันจะเปรี้ยวจะขม
เอามากิน
ลองกินดูก่อน
อ๋อ
อืม หวานมาก
ไม่มีไม่กินละหวานเนาะ
อืม
เอากินนี่คืออยากเปรี้ยว เนื้อพันนิ่มเนาะละมุนเนาะ
อืม
อร่อยตัวเนี้ย
อร่อย
แบบนี้คือผ่ามาแล้วลูกหนึ่งบ่จ้าตัวนี้
อันนั้นลูกหนึ่ง
อ๋ออันนี้คือลูก
นั้นลูกหนึ่งอันนี้แบ่งขายอันนี้ก็ลูกหนึ่งแต่จะเป็นไซส์นี้ อันไหนดีครับ ไซส์ใหญ่เลยไซส์จัมโบ้ ตัวนี้เนื้อจะเยอะมากเนี่ยข้างในจะเป็นอย่างนี้
ถ้าซื้อแบบกลับฝั่งเรา
เนี่ยลูกหนึ่งเนื้อจะเป็นลูกนี้
ถ้าซื้อแบบกลับฝั่งลาวเอาแบบปาดแบบนี้เลยบ่จ้ะ
300 กรัมได้ ปาดมันนี้ดูเนื้อได้จะดูให้ว่ามันเป็นหัวเป็นอะไรไหม คือแกะจับได้เลย
ลูกนี้จักบาทจ้ะตัวนี้
อันนี้200อันนี้250มันลูกจะใหญ่กว่ากัน
200บ่ได้บ่จ้ะตัวนี้
ไม่ได้เลย หาเต๋อก็ขายไม่ได้คาตี้เลย
ได้ตัวนี้
หาคาตี้จ่ายเขาอยู่เนี่ย
ดูตัวนี้ให้หน่อยจ้ะ
อันนั้น 200เอาตัวนี้เนาะ
ดูเนื้อจ้ะ จะซื้อไปฝากแม่จ้ะ
ดูให้เลย ซื้อฝากแม่กลับวันนี้เหรอ
ฝากพรุ่งนี้จ้ะ
อ๋อกลับพรุ่งนี้ ตอนเช้า
เนื้อสวยป่ะจ้ะ
สวยเนื้อสวยนี่ไม่เป็นกระดาน
อ๋อ
ถ้าเป็นกระดานมันจะเป็นขาวเราไม่อยากจะแกะ
ส่วนมากที่แอนปอกแล้วมันเป็นกระดานอยู่ป่ะจ้ะ
เนื้อสวย ไม่
ส่วนน้อย
ส่วนนี้ไม่ ไม่เป็น
อ๋อจ้ะ
ไม่เป็นเลยเนี่ยดูตรงนี้ได้ ถ้าเป็นมันจะเป็นขาวๆจะไม่ใสอย่างนี้
จ้ะเอาลูกนี้เลยจ้ะ
ได้ครับ พ่อค้ารับประกันให้เลย ถ้ามีปัญหากลับมาหาพ่อค้านะ
โอ้กลับมาไกลเลย
อ้าวเผื่อได้กลับมาเที่ยวอีกทีนึงก็จะได้มาหาพ่อค้าไงพ่อค้าก็รับประกันให้
จ้าเดี๋ ยวฝากน้องมาเดี๋ยวน้องมาเที่ยวต่อ
ซื้ออีกก็ได้นะ
อ๋อ ตังค์หมดแล้ว
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ได้เลยครับรับอะไรดีครับสั่งได้ครับ
เอานักนะ ยังบ่มีหยังฝากแม่เพิ่นแม่เพิ่นกินได้ก็น่าจะเป็นอันนี้เนาะเงาะอิหยังก็มันยังหวาน
ซิวแลกแบงค์20 300ดิ
เดี๋ยว
หม้อแกง หม้อแกงทุเรียน
มีไข่เผือกถั่วสังขยา มีทุเรียนมีมะพร้าวครับผม
ทุเรียนด้วยซิมบ่ทุเรียน
ยังไม่เคยชิมเนาะ
อันนี้หน้าเป็นสีเขียวเป็นฝอยใบเตยครับผม
โอ้กลิ่นทุเรียนเลย
ใช่ อันนู้นจะเป็นสังขยาไข่ อันนู้นเป็นถั่วเผือกแล้วก็มีไข่ริมสุดเป็นไข่ครับผม
สี่ถาด100บ่จ๊ะแม่นค่ะ
เทียนร้อยจ้ะรวมได้หมดเลยเนาะราคาเดียวทั้งร้านเลยครับ
รวมกันได้หมดเลยค่ะ
หยิบได้เลือกได้เลยโลกร้านนี้ให้เลือกได้นะครับผมส่งมาเลย
สองกล่อง60 บาท
อันนี้เป็นถั่วอันนี้สังขยาไข่
กล่องไหมอ่ะ
เอาบ่ทุเรียน
มีถั่วสังขยา
อันนั้นทุเรียน ทุเรียนนะครับผม
แล้วก็เป็นทุเรียนมะพร้าว
เลือกมาเลยจ้า
อันนี้มะขม
ตอนหน้าเกรียมๆมันจะเป็นหน้ากะทิเยอะเยอะกว่าปกติ
มันไม่ขมบ่จ๊ะ
อีกอันนึง
ไม่ขมไม่ใช่ไหมนะครับมันเป็นหน้ากะทินะครับผม
กลัวมัน
กะทิมันจะเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขามันเลยเป็นสีเกรียม
จ้า
ใช่ครับผม
แต่มันอร่อยนะมันจะมัน
มันจะเข้มข้นกว่าครับผม
เอาซื้อมะพร้าว
ค่ะ
โอ
เลือกเลยพี่เลือกเลย
้มะพร้าวอ่อนยังบ่เคย
บางคนเข้าใจว่า
กิน
หน้าเกรียมๆมันไหม้นะครับมันไม่ใช่นะครับผม
อ๋อ
กะทิหน้ากะทิมันลอยเยอะอะครับช่วงจังหวะที่เราหยอดอะครับ
มีรสใหม่มาเนาะกะทิ
จ้า
มะพร้าว
อีกอันหนึ่งสี่อันร้อย
เอา เผือกจ้ะ
เปลือกนะครับผม
ถ้วยแบบตะมุตะมิพอดีกินอิ่มคนหนึ่งเนาะปกติเราซื้อตัว
อืม
นี่ได้เลยจ้าจ้าเอง
อันถ้วย 40 บาทนะกินบ่อยากเบิดดอก
อันนี้ไข่หอมเจียวไข่ไม่หอมเจียวอันนี้เป็นเนื้อเผือกเนื้อถั่ว
เลือกเลยลูกเลือกเลยที่ทอดน้อยจ้า
ไปได้เลยค่ะ ของเพชรบุรีเลือกเลยค่ะตัวนี้จะอร่อย จะหอมกะทิ อันนี้เป็นเนื้อถั่วนะพี่ด้านล่างเป็นเนื้อถั่วนะไม่ใช่ถั่วตรงนี้นะเป็นถั่วอย่างนี้
ขอบคุณนะคะ
พี่น้องสุดยอดเลย
<laughs>
สีสวย
มาจากฝั่งนู้นเหรอ
จ้า
แม่จ้ามาจากฝั่งลาว
อ๋อแม่ อ๋อครับผม
มีกูหักไปขายอยู่เด้อเนี่ยฝั่งคุณเด้อวันแรกอะ
มีคนหิวเนาะ
มีคนหิวไปขายเนาะ เขาจะหับหิว ส้มตำ พี่น้องจักงามบ่งามเข้ามาในซอยนี้พ่อค้าแม่ค้าเอิ้นแซวๆเลย
<laughs> เอิ้นจนเงินหมดแล้วนี่
เอิ้นจนเงินเบิดแล้ว
มาที่เล่นเลย
ออกมาย่างเล่นติด หน้าริมโขงนี่เลยหน้างานนี่เลยพี่น้องโรงแรมไกลๆนี่เลย
อืม
มีหลายหลายเนาะ บ่อนร้านเที่ยวหยังก็เต็มพี่น้อง ลงไปฮอดทางพู้นก็สิเป็นลานพญานาคเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นสิขายยับขึ้นมาทางพี่
แม่น
เพิ่นบ่ได้ขายลงไปพู้น
บัดเฮาขึ้นมาจังย่างเลาะเนาะฝั่งนั้นเนาะ
ลงไปฮอดลานบ่
เออไปเบิ่งบรรยากาศก่อน
อ้าวเพิ่นแต่งเป็นซุ้มเป็นซุ้มเนาะแม่นหยังเนาะ
อ๋อซุ้มแบบว่าเป็นอันชนเผ่าหรือบ่เออ
อ๋อซุ้มชนเผ่าเนาะ เห็นเพิ่นเขียนอันซุ้มชนเผ่าเชื้อสายจีน
อันนี้ล่ะ ทำบุญลงศพ
อ๋อทำบุญลงศพ
มาจากสมาคมปันน้ำใจสงเคราะห์คนยากไร้ครับ ก็เราจะสนับสนุนโรงพยาบาลครับ ก็จะมีที่โรงพยาบาลนครพนมอันนี้เราก็จะบริจาคโลง ทั้งหมด7โลงครับผมวันที่5 สิงหานี้ฮะแต่ทำเท่าไหร่ก็ได้ หรือว่าอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพกันก็ได้ใช่ครับ
ทำตามกำลัง มันมีแบบ
อันนี้เป็นเจ้าภาพครับ แต่ว่าทำตามกำลังศรัทธาได้เลย
อืม
ร่วมบุญกันครับ
ร่วมกันหลายคน
มี300 500
ทำเท่าไหร่ก็ได้
เท่าไหร่ก็ได้ทำบ่เจ้ากะ
ทำเท่าไหร่ก็ได้ครับ
ทำ20
วันที่5 สิงหาเราจะมีมอบโลงเด็กทารกที่ศูนย์หักแพงให้กับโรงพยาบาล
อ๋อโรงพยาบาลนครพนม
ใช่เนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นดอก ที่ทางโรงพยาบาล
ร่วมบริจาคโลงศพได้นะครับที่ตามกำลังศรัทธาครับ
โรงทารกอะค่ะ มันจะอยู่ที่โรงละ500 บาทเผื่อที่อยากร่วมบุญใหญ่ด้วยกันแต่ว่าการทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ตามกำลังศรัทธา
อธิษฐานก่อน
ทำบุญลงศพได้นะคะ5 บาท
ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ อนุโมทนาบุญนะครับ ขอให้สมหวังทุกประการครับ อนุโมทนาบุญนะครับ
เอาเพิ่นกำลังบวงสรวงอีกบ่จักมื้อนี้เนาะ
อืม
บวงสรวงน้อยหั้นนะพี่น้อง นางรำเพิ่นมีแต่ผู้สวยๆขาวๆเนาะ เมื่อวานนี้คนน่ะไปบ่ได้เลยแถวนี้นะพี่น้อง
แม่นเต็มเลย
แออัดเต็มเลยแย่กันเฮามายืนตั้งว่า5 ชั่วโมงมาเนี่ย สู้ชีวิตแฮงพี่น้อง
<laughs>
แต่ก็คุ้มเนาะเพราะว่าเฮาได้เห็นดาราใกล้ชิดเลย
เห็นคนดังหลายคน
เห็นคนดังหลายหลายเมื่อวานนี้พี่น้อง คนดังทาง TikTok ก็แฮงหลายเนาะเพิ่นมา ไม่มีให้ได้หลายรูปเลยพี่น้อง
<laughs>
เจอคนดังคนใดขอถ่ายรูป เบิ่งน้ำฝน
อืม
ขอถ่ายรูปสักรูปนะพี่น้องเมื่อวานนี้ยังไม่ถ่ายรูปเลยเพราะว่าคนหลายแฮงมื้อนี้จะถ่ายรูปพอได้ลงฟอกลงเฟซเนาะพี่น้องบ่ได้ลงเฟซโดนแล้ว นี่35 ถุง50นี่ถุงละ100อันนี้ครึ่งโล 150อันนี้ ครึ่งโลเลย พอดีเอ้ยเทพเพิ่นฝากซื้อขนมกะละแมพี่น้องซื้อให้เอ้ยเทพเพิ่นเนาะ อันนี้ครึ่งกิโล150ถุงใหญ่เนาะจับจะกินเลย
อืม
เห็นนั้นนี่ก็เป็นตาแซ่บเนาะเอ้ยมี
แหนมตุ้ม
130เอาแบบห่อหรือว่าแบบนี้ดีเนาะ เอาเมื่อไว้ปิ้ง ห่อไปมาเลย100 บาท
อันนี้จากบาทอันนี้
อันนี้130
อืม
แต่เรายังไม่เคยกินเรากินแต่แบบห่อนะ เอาแบบห่อเรากิน เอาไว้เมื่อกินมันหิวข้าวเด้
อืม
เมื่อไปหิวข้าวหาแนวกินบ่มีเขาก็เอาส้มออกมาปิ้งบ่หรือว่าหยัง ว้าวน่ารักขนาดเลย อันนี้คือตัวอย่างนี้พี่น้อง Sugar Glider บ่ ว้าว นกก็งามขนาดเลย
แจนตาสีแดง
เรามาทางด้านนี้นะของกิฟต์ช็อปหลายหลายเสื้อผ้า เห็นแล้วก็โอ้ยเนาะออนซอน มีแต่ของสวยๆงามๆ คันเด็กน้อยมานี่ผ่านมาได้เลยแถวนี้พี่น้องเลยให้นี่นะ
ของเล่น
ให้น้องมิวมาเห็นเด้อเป็นไง ไปเป็นเนาะ น้อยไปไหน พากันมาพ้อขนมจีนฮ้านแซ่บพี่น้อง คนกำลังห่มกินหลายแกงเขียวหวานจานหนึ่งก็มีเอากะทิใต้เอาซุกเอาแกงเขียวหวานตัวนั้นเลย
กะทิใต้กับแกงเขียวหวานอย่างละจาน
คนหลายแฮง
นั่งรอเลยเหรอ
เอาไปด้วยเลย
ไปด้วยเลย
เข้มข้นขนาดเลย กะทิใต้นี่เผ็ดไม่มีชอบแบบเผ็ดจัดจ้านอร่อย เข้มข้นขนาดเลย เนื้อข้นๆเลยเนาะ
น่ากินน่าอร่อย ของซุปแบบแกงเขียวหวาน
กินแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานถึงจะเข้มข้น เยอะๆเลยค่ะ
<laughs> ได้ซดน้ำอร่อยอร่อย
ให้พริกด้วยค่ะ
<laughs> พี่รู้ได้ไงว่าชอบกินพริกเหรอ ตาแซบพี่น้อง มีผักแก้มอยู่โต๊ะพี่ ผักแก้มเยอะแยะเลย แม่นบอกไฟตู้มีนะ พอดีได้นั่งพักเนาะ
อย่างไรค่ะจนลอย
ขาลอยแล้วไอ้มีเพิ่นว่า ผักแกมพี่น้อง
พี่น้องผักอีตู่
แครอทผักส้ม
นี่คุณตู่มันเข้ากันนะ
ผักนางตู่จัดเลย
ใส่ผักคุณตู่ลงไปเลย
เข้มข้นเนาะ
แม่
เจ้านี้มาขายเทื่อใดก็คนเต็มร้านตลอดเนาะมีเนาะ
ขายดีได้
คนเข้าออกเข้าออกจนว่าเก็บโต๊ะบ่ทันเลยแหละพี่น้อง
มามาจ้าพี่น้อง วันนี้สิมากินกันเลยบัดนี้
หลังจากเลาะดนขอเติมพลังก่อนเด้อ
ยากะทิใต้
ก็ในตอนไก่ ตอนเลือดให้มีกินนะพี่น้อง ตอนไก่ได้สามตอนบักใหญ่พี่น้องเอาให้มีกินซอย
อืม
อร่อยเหมือนกัน เติมแตง แกงเขียวหวานกับเผ็ดๆอ่ะ
ผักนะหยิบได้ตามใจเลยพี่น้อง
หยิบได้ตามใจชอบ กินผักนางตู่ มันเข้ากัน
กะทิเพิ่นนะเป็นกะทิสดจ้ะพี่น้องมันหอม
ของปักใต้เนาะ
ซิมไหมลูกซิมมั้ย
เดี๋ยวจังหน่อย ใส่ผักกะหล่ำก่อน
ไม่ต้องลงนะ
กะหล่ำปี
เธอหน้านั้นคือว่าแซ่บเป็นตับ
คนหลายหลาย ได้ขายดีขนาดเลยเอายังลืมเบิ่งราคาว่าจักบาท40 50แกงเขียวหวานก็แซ่บๆ
เข้มข้นเนาะมันเนาะ
เข้มข้นมันกะทิ
กะทิถึงกะทิเนาะ
กะทิพริกแกงถึงนะพี่น้องอันนี้ก็เผ็ดเผ็ด
อืมแม่นแม่น พริกแกงเพิ่นถึงได้
เผ็ดเผ็ดแบบ เผ็ดเผ็ดมันมันหวานหวานๆของรสเขียวหวาน
อืม
เฮาก็พากันกินข้าวปุ้นอิ่มแล้วบัดนี้ก็ว่าสิกลับแล้วพี่น้องสาวสุกเลาะบ่เบิดซ้ำเลาะยาวขึ้นไปผู้เพิ่นขายของนะเฮาเลาะเท่าแต่สองโซนนี้ก็คือว่าโอ้ ซื้อข้าวต้มขนมอิหยังกะ เบิด หลายร้อยเลยได้ดิพี่น้อง
เห็นหยังก็อยาก
เห็นหยังก็เป็นตาแซ่บของกินเพิ่นเอามาขายนะป้ามีแต่แนวเป็นตาแซ่บเนาะ
แม่น
มีมาใหม่เรื่อยๆของอยู่ของกินก็ว่าเพิ่นเอามาขายแปลกหูแปลกตาหลายหลายมีแต่แนวเป็นตาแซ่บเฮาก็ซื้อกินพออิ่ม
อันนี้ยับยั้งชั่งใจแล้วได้นี่ค่ะ
ยับยั้งชั่งใจไว้เพราะว่าเฮาสิบ่เหลือตังกลับบ้านพี่น้องมื้ออื่นก็ว่าสิกลับบ้านแล้วโอ้ยมีความสุขหลายพี่น้องเอ้ยดนๆได้มาเลาะเปิดหูเปิดตาเนาะ2 เดือนกว่าๆแล้วที่ว่าบ่ได้มาเที่ยวฝั่งไทยมื้อนี้ก็ขอแบบ ให้ความสุขตัวเองจักเล็กจักน้อยเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และบ่ข้ามโฆษณาเด้อสบายดี บ๊ายบาย